สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็อยู่กับตัวปืนนะครับที่เรียกว่ามีความพิเศษมากๆนะครับมันก็คือตัวปืน 10/22 นะครับแต่ว่าใส่ชุดที่ แต่งเอานะครับจากพี่หมีนะครับเป็นชุดแต่งนะเหมือนกับทรง
ได้ครับ
TAVOR เลยนะครับจับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยนะครับโอเคเคลียร์ปืน นะปืนปลอดภัยนะครับ
กลาง
เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับเป็นตัวปืนนะ
ซ้ายด้วยใช่ป่ะ แต่พอท็อตข้างบนปุ๊บลอง
คร่าวๆนะครับแบบใกล้ๆเลย
ผมยังไม่ได้ท็อตซ้าย
นะ มีความสวยงามมากๆนะครับ นะได้ไอเดียนะครับมาจากชุดแต่ง นะครับของทรง TAVOR นะครับโดยที่ใช้ตัวไส้ในเนี่ยเป็นตัว 10/22 นะครับนี่ นะใส่เข้าไปนะครับ ถามว่าหาซื้อได้ไหมคำตอบคือไม่มีนะครับไม่มีชุดอันนี้ขายนะครับแต่ว่าพี่หมีนะซึ่งท่านเป็นเจ้าของเนี่ยท่านก็ modify นะครับจัดการแต่งเองนะเรียกว่าสุดยอดมากๆนะครับปกติเนี่ยไกเนี่ยเวลาลั่นไกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับแต่พี่หมีก็ทำการ modify นะครับให้ไกเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะใช้งานได้ปกตินะครับ นะ เรียกว่าใช้งานได้อย่างปกติมากๆเลยนะครับที่เหลือก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่ายิงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างต้องเรียกว่าเจ้าของปืนเนี่ยสุดยอดนะครับมีความครีเอทีฟเนี่ยสูงมากนะตัวปืนกระบอกนี้นะครับ ครับผมก่อนที่จะไปยิงทดสอบเนี่ยก็ลองมาดูที่ตัวปืนแบบใกล้ๆกันนะตัวปืนนี้นะครับก็คือเป็นโครงของ BB กันทรง TAVOR นะเรียกว่าสวยงามมากๆนะครับมิติเนี่ยเรียกว่า1ต่อ1เลยนะละเอียดมากนะครับพี่หมีก็ลองวัดลองกะดูเนี่ยปรากฏว่าเอาไปใส่ได้นะครับแต่ก็ต้องมีการ modify นิดหน่อย นะเรียกว่าสวยงามทีเดียวนะครับเนื้องานละเอียดมากนะนี่ก็คือทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับปุ่มต่างๆก็จะเห็นว่าเรื่องของ marking เนี่ย full marking เลยนะครับเหมือนมากนะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับถามว่ามีขายไหมพี่หมีบอกว่าไม่มีนะครับอันนี้คือทำเล่นนะโดยที่ว่ามีเวลาว่างนะครับก็ลองประดิษฐ์นะลองทำดูนะครับทางด้านขวาของตัวปืนนะก็จะมีนะครับตัวช่องคลายปลอกนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะตัวชุดลั่นไกนะครับหรือว่าตัวไกปืนเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณนะครับกึ่งกลางนะค่อนไปทางข้างหน้านะครับของโครงปืนทั้งหมดก็เดี๋ยวลองนะครับดูเรื่องของการยิงทดสอบดูนะในวิดีโอนะครับว่าจะให้ความ smooth แล้วก็ให้ feeling เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับลองดูนะ มาเดี๋ยวลองยิงนะครับตัว 10/22 นะครับใส่ชุดแต่งของ TAVOR นะครับตัวนี้นะ
เกี่ยวไอ้ตัวที่มันปา
ลองดูนะครับว่าจะ
บอก
เป็นอย่างไรบ้างลองดูนะครับ ยิงสัก 10 นัดนะครับดูเรื่องของ feeling ดู
การใช้งานจริง ติดคอ
นะฮะ
มันไม่ใช่ พลาดอยู่ โอ้โห โดนทุกเม็ด โอ้โห
โอเค ยิงจบนะครับปืนปลอดภัย ปุ่มตัวนี้นะครับสำหรับปลดตัวแมกกาซีนนะ ปึ๊บนะขออนุญาตนะครับปึ๊บ โอเค สุดยอดการ modify จริงๆ โดนนะครับ ไม่พลาดนะ โอ้โห เข้าหมดทุกเม็ดนะครับโอ้โห สุดยอดครับโอเคครับอีกชุดหนึ่งนะครับนอกจากตัวปืนที่ modify เรียบร้อยเนี่ยก็ยัง modify ตัวแมกกาซีนนะยอดเยี่ยมครับปกติเนี่ยมันจะเป็นทึบๆมองไม่เห็นแต่ว่าพี่หมีก็มาเจาะนะครับแล้วก็ใส่นะครับแบบนี้ใสๆเนี่ยให้เราเห็นนะครับได้นะโอเคครับอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองยิงนะครับแบบ double tap ดูนะครับกับตัว TAVOR นะครับชุดแต่ง นะก็บอกนี้ครับโอเค มานะครับพร้อมแล้วนะครับ เริ่มยิง โอเคทำงานปกติดีนะครับทีนี้ลองรัวนะครับแบบเร็วๆดูนะครับมา ต่อไปเป็นการยิงของเจ้าของปืนนะครับชุดสุดท้ายนะครับพี่หมีพร้อมแล้วเริ่มยิงครับ โอ้โห ปืนปลอดภัยนะครับโอเคอยากกับปืนกลเลยนะฮะขอบคุณมากครับผม
ครับผมก็จบลงไปนะครับกับการยิงทดสอบตัวปืน TAVOR ซึ่งใส่ชุด 10/2 เนี่ยเข้าไปนะครับด้านในนะเราอยู่ทดสอบเนี่ยที่ระยะนะครับประมาณสัก 20 กว่าเมตรนะครับซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสนามภูมิภายในเปียงสูงนะครับที่เอื้อสถานที่นะครับในการถ่ายทำในวันนี้นะครับในการยิงเนี่ยผมได้ขออนุญาตนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสนามนะครับเอาไว้นะว่าขอทดสอบนะครับระบบการทำงานของตัวปืนที่เอามาทดสอบนะครับในวันนี้นะโอเคก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ